สวัสดี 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 แสนยินดีที่เราพบกัน วันนี้เธอและฉัน เราพบกัน สวัสดี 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 แสนยินดีที่เราพบกัน วันนี้เธอและฉัน เราพบกัน สวัสดี สวัสดี สวัสดีค่ะผู้ปกครองที่เคารพแล้วก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักนะคะ วันนี้เด็กๆมาพบกับครูการอีกแล้วนะคะ ในทักษะ Creative Reading ซึ่งวันนี้ครูการก็มีกิจกรรมสนุกๆมาฝากเด็กๆอีกเช่นเคยค่ะ และวันนี้ครูการมีกิจกรรมอะไรนั้นเด็กๆคะเราไปติดตามกันเลยค่ะ ซึ่งในสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องบ้านนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะบ้านของเด็กๆแต่ละคนอาจจะมีรูปร่างลักษณะที่แตกต่างกันนะคะ บางคนอาจจะพักอาศัยอยู่บ้านเดียว บางคนบ้านทาวน์เฮาส์หรืออาจจะอยู่บ้านคอนโด บ้านชั้นเดียว หรือว่าบ้านสองชั้นนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะในบ้านของเด็กๆจะต้องมีห้องต่างๆเหมือนกันแน่นอนค่ะ นั่นก็คือ ห้องนอน ห้องน้ำ ห้องครัว และห้องรับแขกค่ะ ทุกบ้านจะต้องมีสี่ห้องนี้นะคะ เอาละค่ะเด็กๆคะเดี๋ยวครูการจะพาเด็กๆไปรู้จักรูปร่างหน้าตาของแต่ละห้องภายในบ้านของเด็กๆเองนะคะ ดูสิคะว่าบ้านของเด็กๆจะมีเหมือนของครูการหรือเปล่า ไปดูกันเลยค่ะ เด็กๆคะครูการจะพาเด็กๆมารู้จักห้องต่างๆภายในบ้านของเด็กๆนะคะ ว่ามีห้องอะไรบ้าง นี่นะคะเป็นบ้านตัวอย่างของครูการนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นสี่ห้องแบบนี้นะคะ ห้องแรกของครูการก็คือห้องนอนนั่นเองค่ะ ดูนะคะ สีสันสดใสมากเลย น่าจะเป็นห้องของเด็กๆนะคะ ก็จะมีตู้ เตียง หมอน ผ้าห่ม อุปกรณ์ที่ใช้เกี่ยวกับการนอนนะคะ ต่อไป ห้องข้างล่าง ห้องที่สองนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องรับแขก เอาไว้นั่งเล่น หรือว่าต้อนรับแขกเวลาที่มีแขกมาที่บ้านของเรานะคะ ก็จะมีโต๊ะเก้าอี้ไว้สำหรับนั่งนะคะ ต่อไปนะคะห้องที่สามนั่นก็คือห้องน้ำค่ะ ห้องนี้มีไว้สำหรับชำระล้างร่างกายนะคะ เด็กๆคะ เห็นไหมคะ เอาไว้อาบน้ำก็ได้นะคะ ร่างกายของเราจะได้สะอาดค่ะ ต่อไปห้องที่สี่ห้องนี้ก็คือห้องครัวค่ะ เป็นห้องที่ใช้สำหรับทำอาหารทำกับข้าว หรือไว้สำหรับนั่งทานอาหารกันนะคะเด็กๆ เห็นไหมคะ ภายในบ้านของเราหลักๆก็จะมีอยู่สี่ห้อง แต่บางบ้านอาจจะมีห้องพระด้วยนะคะ เอาละค่ะเด็กๆ เด็กๆก็ได้รู้จักห้องต่างๆภายในบ้านกันไปแล้วนะคะ และวันนี้ครูการก็มีเพลงสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ แต่เด็กๆฟังเพลงของครูการแล้วเด็กๆจะตั้งทำท่าประกอบเพลงด้วยนะคะ เพราะกิจกรรมในวันนี้ของครูการมีชื่อว่าทำท่าทางประกอบเพลง แต่ก่อนที่เราจะไปร้องเพลงและทำท่าทางนั้น เรามาฝึก ร้องเพลงกันก่อนค่ะ แต่ก่อนที่เด็กๆจะไปร้องเพลงและทำท่าทางประกอบเพลงนั้น เดี๋ยวเด็กๆมาฝึกพูดเนื้อเพลงตามครูการก่อนนะคะ บ้านบ้านบ้าน เธอรู้จักบ้านของฉันไหม บ้านฉันมีประตูบานใหญ่ หน้าต่างมากมาย ผนังเพดานสะอาด คุณแม่ปัดกวาดทุกวัน ตัวฉันนั้นชอบห้องนอน ไว้พักผ่อนเอนกายหลับฝัน ห้องรับแขกใช้ร่วมกัน เราสังสรรค์เราเฮฮา คุณแม่นั้นรักนักหนา ห้องครัวพาให้เราอิ่มกัน ห้องน้ำเราใช้ทุกวัน เราต้องหมั่นช่วยกันรักษา เด็กๆจงจำไว้ว่า บ้านฉันพาให้เราสุขใจ เดี๋ยวเด็กๆท่องเนื้อเพลงตามโปรแกรมอีกรอบนะคะ ห้องน้ำเราใช้ทุกวัน เราต้องหมั่นช่วยกันรักษา เด็กๆจงจำไว้ว่า บ้านฉันพาให้เราสุขใจ เด็กๆคะ เด็กๆคงจำเนื้อเพลงของครูการได้แล้วใช่ไหมคะ คราวนี้ครูการมีท่าทางประกอบเพลงด้วยนะคะ ถ้าในเนื้อเพลงของครูการพูดถึงห้องนอน ให้เด็กๆทำท่านอนนะคะ แบบนี้นะคะ ถ้าห้องรับแขกให้เด็กๆเดินย่ำเท้าค่ะ แบบนี้นะคะ ห้องต่อไป ห้องน้ำให้เด็กๆทำท่าอาบน้ำค่ะ ลูบแขนลูบขาถูสบู่แบบนี้นะคะ ต่อไปห้องครัว ให้เด็กๆทำท่ารูปท้องแบบนี้ค่ะ เหมือนกับเรากำลังหิวข้าวนะคะเด็กๆ อีกรอบนะคะเด็กๆ ห้องนอน ห้องรับแขก ห้องครัว ห้องน้ำ เอาละค่ะ ตอนนี้เด็กๆคงจำท่าประกอบเพลงแต่ละห้องได้แล้วใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปฝึกร้องเพลงและทำท่าประกอบเพลงกับครูการเลยค่ะ บ้านบ้านบ้านเธอรู้จักบ้านของฉันไหม บ้านฉันมีประตูบานใหญ่ หน้าต่างมากมาย ผนังเพดานสะอาดคุณแม่ปัดกวาดทุกวัน ตัวฉันนั้นชอบห้องนอน ไว้พักผ่อนเอนกายชวนฝัน ห้องรับแขกใช้ร่วมกันเราสังสรรค์เราเฮฮา คุณแม่นั้นรักหนักหนา ห้องครัวพาให้เราอิ่มกัน ห้องน้ำเราใช้ทุกวัน เราต้องมันช่วยกันรักษา เด็กๆจงจำไว้ว่า บ้านฉันพาให้เราสุขใจ เด็กๆอีกรอบหนึ่งนะคะ บ้านบ้านบ้านเธอรู้จักบ้านของฉันไหม บ้านฉันมีประตูบานใหญ่ หน้าต่างมากมาย ผนังเพดานสะอาดคุณแม่ปัดกวาดทุกวัน ตัวฉันนั้นชอบห้องนอน ไว้พักผ่อนเอนกายชวนฝัน ห้องรับแขกใช้ร่วมกันเราสังสรรค์เราเฮฮา คุณแม่นั้นรักหนักหนา ห้องครัวพาให้เราอิ่มกัน ห้องน้ำเราใช้ทุกวัน เราต้องมันช่วยกันรักษา เด็กๆจงจำไว้ว่า บ้านฉันพาให้เราสุขใจ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆเพลงที่ครูการนำมาฝากวันนี้สนุกไหมคะสนุกใช่ไหม แล้วเด็กๆนะคะจำท่าทางที่ครูการสอนได้หรือเปล่าเอ่ยอย่าลืมนะคะต้องจำให้ได้นะคะสี่ท่าประกอบห้องแต่ละห้องนะคะ
นั่นก็คือ ห้องนอนค่ะ เราก็ทำท่านอนนะคะ ห้องที่สองห้องครัว ทำท่าหิวรูปท้องแบบนี้นะคะ
ต่อไปห้องรับแขกย่ำเท้านะคะแบบนี้เลยและห้องสุดท้าย ห้องน้ำนั่นเองค่ะ อาบน้ำนะคะชำระร่างกายนะคะ ถ้าเด็กๆจำได้แล้วครูการมีการบ้านนะคะเด็กๆให้เด็กๆทำท่าทางประกอบเพลงเหมือนที่ครูการสอนเลยนะคะและอย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายวิดีโอในขณะที่น้องทำท่าประกอบเพลงมาส่งครูการด้วยนะคะเด็กๆคะอย่าลืมนะคะสี่ท่านะคะ ห้องน้ำห้องครัว ห้องรับแขกและห้องนอนนะคะต้องมีสี่ท่านี้นะคะเด็กๆวันนี้เวลาของครูการหมดแล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไปค่ะเด็กๆวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย